เราผ่านยากปะนะ
ถึงเวลาละเลย ซึ่งกฎกติกาใดๆทำตามอารมณ์บ้างอะไรบ้าง
แน่นอนโอ้โอ้โอ้ใช่ปะวะ
ออกแนวป่าช้า
เมื่อคืนน่ะนั่งดูคอนเสิร์ตกัน
อร่อยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย ใช้เวลาเซ็ตเท่าไหร่เนี่ยรู้ไหมเนี่ย
อร่อยอ่ะ
จบเลย
พิมพ์ไหม
เขาคิดว่านะ อันนั้น
ขาหมูน่ากินมากมาย มีใครบางคนในคำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์ ว่ารักคือความทุกข์ ว่ารักคือความทุกข์
เจอใคร ชาลีอะนะ ยังไม่เจอ
อืม
อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที
กุ้งเด้งเลยอ่ะ
อาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา
นายมาเขียวกับเราดีกว่า
ต้องแนวต้องปิดอย่างนี้เลย ปิดอย่างนี้เลย เป็นสไตล์
ไม่เห็นเธอมีใครมองมองไปก็เหมือนว่าใจ ว่าง ตัวฉันเลย
จะตาย
อุ้ย
วางใจมันบังเอิญว่าเห็นกันมานานเธอ
นั่งนี่แบบว่า ถ้าไม่ใส่ยาวมางาน
เออจริง
ทำดีกับฉันไม่มีใคร
ในโชว์เนี้ย
อุ้ย
ปะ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 ดาดา
เออ
ตัวเองเวียน
โห
อีกกินข้าวอีกทุกคน
หู
หมูหยองน่ากินมากเลย
เอ้าเออ
เร็ว
ยืมต่อ
ลู
เอาลอง
แต่ไม่เอาจานมา
พี่เป็นไงบ้าง
ลู โอ้โหหน้าเป็นรอย so far no it's so far
ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะให้ค่ะเป็นพี่ออฟเลยไม่ให้
กินแต่หนังได้ปะ
จะดีอะน้องแอน
ชอบอ่ะ
มัม
กินแต่ไหนเดียวจะดีต่อสุขภาพหรอครับ
มัมมัม มัมมัม
ครับ
มัม นิ่มมา
ซุปเยื่อไผ่เจ๋งมาก
เอาอีกอ่ะ
ระวังร่วงนะครับ
นิ่ม ลองดูไหม
เริ่มร้อนแล้วไง
นิวสายหูฟังเขาหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เอาจริงเหรอ
อยู่บนห้องนอนปะลูก
อันนี้เนี่ยไปเจอใน
อุ้ยตรงหูน่ารักจ้ะ
เราไปเจอในห้อง
ไม่เจอในห้องเขาถอดในห้องน้ำแล้วเขาหาไม่เจอ
ไปเยี่ยม
เหมือนรองเท้าอีก ชิมเจ๊แอนหอมหอม
หอมปะ
มาดูที่นิวตักนะ
แค่เต้นแค่เต้น เชื่อพี่ออฟนะโทษนะคะเจ๊เจ๊
เฮ้ยเจ๊ตักเลย อย่าเพิ่งเลยให้หนูตักก่อนก็ได้
อุ้ย
หลอกกันไป
อะไรกัน มาเขามันไม่ป่นอ่ะ
หอมไหม
ลายแบบสะกิดใจมาก ไปดีกว่า
มันตัดหน้ามาจ้า
นิกนิกไม่ต้องตักซุปเยื่อไผ่นะตักแล้ว
จ้า เรียกเขาเหมือนเขาเป็นกัสกัสเลย
เนี่ย
กัสกัส
นิกนิก
เป็นคอ
ตามไม่ดูวะ ตามไม่ดูวะ
โอ้ยใส่สีเทาเหรอ
เออ
ดูน่ารัก
ใช่ไหม
ดูดิ
อะไรเหรอพี่นะ
ใส่ตาสีเทา
น่ารักมากเลย
เออดูดีอ่ะ
ทำไม่ได้ทุกคนนะเนี่ยแบบเนี้ย
แม็กก็ยังดูดีอ่ะ
เออ
ครับ
เนี่ย
เขินจังเลย
เบื่อพี่แม็ก ผู้ชายคนนี้
อีก มันรู้เรื่องไหม